ไปมิวเซียมสยามกันค่ะ เดินทางออกจากวิทยาลัยไปที่ เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพ เราใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สิบถึงสิบห้า นาที ถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วค่ะ เราเสียค่ารถคนละ สิบเจ็ด บาท จาก เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพไป เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ถึง เอ็ม อาร์ ที สนามชัยแล้วค่ะ ออกทางออกหนึ่งได้เลย ทางมิวเซียมสยามจะมีโบรชัวร์และสติกเกอร์ให้ ไปชมกันเลยค่ะ
ห้องที่หนึ่ง ห้องไทยหรือเปล่า นำเสนอประเด็นคำถาม โดยหยิบยกกรณีตัวอย่างปรากฏการณ์ความเป็นไทยที่เป็นข้อถกเถียงในสังคม แท้จริงแล้วอะไรคือความเป็นไทย ห้องที่สอง ห้องไทยแปลไทย ห้องจัดแสดงที่เต็มไปด้วยตู้โชว์ ลิ้นชัก ที่ภายในบรรจุวัตถุจัดแสดง นำเสนอประเด็นสิ่งของความเป็นไทยในแต่ละยุคสมัย ให้ผู้เข้าชมมาเรียนรู้และค้นหาความเป็นไทยในสิ่งของเหล่านั้นที่ส่งผลถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยในปัจจุบัน
ห้องที่สาม ห้องไทยตั้งแต่เกิด โชว์การพัฒนาการความเป็นไทย ที่นำเสนอเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์และสิ่งแสดงความเป็นไทยในสมัยต่างๆ เก้ายุคสมัยผ่านเทคโนโลยีโมดูลไฮดรอลิก เสียงบรรยายและกราฟิกที่ถูกนำมาใช้ในนิทรรศการครั้งแรกของไทย ห้องที่สี่ ห้องไทยสถาบัน นำเสนอแก่นแนวคิดเรื่อง ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สามสถาบันหลัก ที่สะท้อนรูปแบบการแสดงออกของความเป็นไทยผ่านเทคโนโลยี เอ อาร์ ออกแบบคล้ายเกมจิ๊กซอว์ ที่ผู้ชมสามารถประกอบคิวบิกบนโต๊ะกลางห้องและภาพจำลองซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็น ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะปรากฏขึ้นบนจอแสดงผล
ห้องที่ ห้า ห้องไทยอลังการ ภายในจำลองบรรยากาศของท้องพระโรงและพระที่นั่ง เพื่อแสดงถึงสุนทรียะความงดงามของสถาปัตยกรรม งานหัตถศิลป์ไทย รวมถึงสะท้อนความหมาย ความศรัทธา คติฮินดู และความเชื่อพุทธศาสนา ที่มีต่อสถาบันกษัตริย์ อันเป็นศูนย์กลางของประชาชน ห้องที่ หก ห้องไทยแค่ไหน นำเสนอความเป็นไทยผ่านเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย จัดแสดงด้วยหุ่นเสื้อผ้าที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทย ในรูปแบบต่างๆ วางกระจายอยู่บนฐานเกลียวก้นหอย จากสูงลงมาต่ำเพื่อแสดงถึงฐานะและลำดับความเข้มข้นของความเป็นไทย
ห้องที่เจ็ด ห้องไทยออลลี่ ห้องที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เราเห็นกันได้อย่างคุ้นตาในชีวิตประจำวัน ที่เห็นแล้วสามารถบอกได้ทันทีว่าเป็นของไทยแน่นอน อาทิ พวกเครื่องปรุง ถุงหิ้วกาแฟผูกหนังยาง รวมถึงไฮไลท์เด็ด คุณเอิบทรัพย์หุ่นนางกวักยักษ์สูงกว่า สี่ เมตร ซึ่งสะท้อนบุคลิกภาพความเป็นคนไทยช่างประดิษฐ์ ปรับปรุงเพื่อนำไปแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต ห้องที่แปด ห้องไทยอินเตอร์ นำเสนอประเด็นมุมมองความเป็นไทยของสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างกันในสายตาของชาวไทยกับชาวต่างชาติ อาทิเช่น เรือสุพรรณหงส์คู่กับเรือหางยาว ผลไม้แกะสลักคู่กับผลไม้รถเข็น สะท้อนมุมมองความเป็นไทยที่ต้องการให้คนอื่นเห็นกับสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น
ที่ เก้า ห้องไทยวิทยา ภายในจำลองบรรยากาศห้องเรียน สี่ ยุคสมัย ได้แก่ ยุคเริ่มต้นประชาธิปไตย ความเป็นไทยยุค สองพันห้าร้อย ความเป็นไทยยุคโลกาภิวัตน์ และความเป็นไทยยุคพอเพียง ซึ่งสะท้อนความแตกต่างทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคม ที่ถูกสอดแทรกไว้ผ่านการศึกษาแบบเรียน และบทเพลงแต่ละยุคสมัย ห้องที่ สิบ ห้องไทยชิม ห้องครัวมีชีวิตที่พาคุณไปเรียนรู้ที่มาของอาหารไทยขึ้นชื่อต่างๆ เช่น ต้มยำกุ้ง ส้มตำ ผัดไทย โดยใช้เทคโนโลยี คิว อาร์ สแกน พร้อมโมชั่นกราฟิกสีสันสวยงาม รวมถึงแผ่นพับรูปจานที่สอดแทรกเกร็ดความรู้อาหารเหล่านั้น บอร์ดกราฟิกชวนตั้งคำถามกับเมนูอาหารไทยที่มีชื่อต่างประเทศ อาทิ ขนมจีน ข้าวผัดอเมริกัน ขนมโตเกียว
ห้องที่ สิบเอ็ด ห้องไทยดีโคด นำเสนอพัฒนาการความเป็นไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอื่น อาทิ พระปรางค์วัดอรุณ ที่สุดของสถาปัตยกรรม ตัวอักษรไทย รถตุ๊กตุ๊ก เป็นต้น ผ่านรูปแบบการนำเสนอด้วยภาพ ซึ่งผู้ชมสามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อาทิ เลเซอร์คัทสามมิติ ห้องที่ สิบสอง ห้องเชื่อ ห้องที่รวบรวมวัตถุด้านความเชื่อของเมืองไทยกว่า หนึ่งร้อยแปด สิ่ง ครอบคลุมทั้งความเชื่อเรื่องผี พุทธศาสนา พราหมณ์ และความเชื่อแบบไทยๆ ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ที่มีอิทธิพลรูปแบบการดำเนินชีวิตพร้อมเวิร์กช็อป ความเชื่อให้ทดลองกันได้จริง ห้องที่ สิบสาม ไทยประเพณี ห้องจัดแสดงในรูปแบบโกดังเก็บของ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณี เทศกาล และมารยาท อันเป็นสิ่งสะท้อนความเป็นไทยได้อย่างชัดเจน ใส่ไว้ในกล่อง ภายในมีเอกสารอธิบายที่มาที่ไปของเรื่องต่างๆ ภาพประกอบของจริงที่จับต้องได้ เล่นได้ และมีเกมที่จะทำให้เข้าใจเรื่องราวได้สนุกยิ่งขึ้น
และทางมิวเซียมสยามยังมีโซนของฝากให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีมิวเซียมใต้ดิน มีเนื้อหาในนิทรรศการแบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ หนึ่ง ประวัติพื้นที่บางกอกตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สอง กลุ่มวังท้ายวัดพระเชตุพน เป็นที่ผลิตงานหัตถศิลป์ที่สำคัญคืองานช่างมุก และ สาม การจำลองท้องพระโรงวังเก่าในสมัยโบราณ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ เราจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที สนามชัย ไปลง เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพ เพื่อกลับไปยังวิทยาลัยของเรานั่นเอง